ไฮยาลูรอน เคล็ดลับสู่ความอ่อนเยาว์ ไฮยาลูรอน หรือ Hyaluronic acid เป็นสารที่ร่างกายสร้างขึ้นมา ซึ่งมีอยู่ในตัวเราตั้งแต่เกิด ไฮยาลูรอนทำหน้าที่ช่วยลดการเสียดสี และเพิ่มความยืดหยุ่นให้ส่วนต่างๆของร่างกาย พบในน้ำหล่อลื่นตามข้อต่อต่างๆ และที่ผิวของเรา ไฮยาลูรอนตามธรรมชาติจะลดลงเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น จึงเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยและผิวหย่อนคล้อย ปัจจุบันจึงนิยมเติมไฮยาลูรอนในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆ ดังนั้นเราจึงควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีไฮยาลูรอนเกรดคุณภาพเป็นประจำ ก็จะช่วยป้องกันและลดเลือนริ้วรอยได้นั่นเอง ไฮยาลูรอนที่กิฟฟารีนเลือกใช้เป็นเกรดคุณภาพ สกัดจากธรรมชาติ 100% จากเยอรมนี ได้รับการรับรองว่าเป็น 100% Natural จากสถาบัน EcoCert ซึ่งเป็นสถาบันรับรองสารธรรมชาติออร์แกนิก ที่มีชื่อเสียงในระดับสากล วัตถุดิบที่ได้การรับรองมาตรฐาน EcoCert ต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบที่เข้มงวดมาก และจะต้องมาจากธรรมชาติ 100% ที่สุดแห่งไฮยาลูรอนระดับพรีเมียม Giffarine Hya Intensive Whitening Pre-Serum ขั้นตอนแรกของการบำรุง เด้ง เนียน ใส ได้ทุกวัน